สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับ AirPods 4 นั่นเองครับ ซึ่งผมเพิ่งซื้อมานะ แกะออกมาปุ๊บ ต้องบอกอย่างนี้นะว่า AirPods 4 ตัวเนี้ยเป็นรุ่นเหมือนเทียบเท่ารุ่น Pro ที่เป็นทรง earbud นั่นเองสำหรับคนที่ไม่ชอบใส่หูฟังแบบ in ear เพราะว่ารุ่น Pro หรือฟังก์ชันรุ่น Pro เนี่ยจะเป็น in ear เท่านั้นใช่ไหมตัวนี้ก็เป็นตัวทางเลือกหนึ่งที่ตอนนี้เขาได้ฟีเจอร์เหมือนรุ่นพี่อย่างรุ่น Pro ในรูปทรงที่เป็นทรง earbud แล้ว ซึ่งผมเองเนี่ยรอรุ่นนี้อยู่แล้วก็ได้ซื้อรุ่นนี้มาใช้ ปีนี้เปิดตัวมาในราคาที่ดีด้วยเนี่ยมันยิ่งทำให้รู้สึกว่าคนที่อยากจะใช้หูฟัง AirPods ปีนี้มันคุ้มค่าที่จะซื้อมาใช้มากเลย เอาราคาแน่นอนครับตัวรุ่นที่เป็นรุ่นธรรมดาเนี่ยจะเปิดตัวมา 4,990 บาท ถ้าเป็นรุ่น ANC เนี่ยราคาจะแพงขึ้นกว่ารุ่นธรรมดาอยู่ 1,500 นะครับโดยประมาณนะ ส่วนต่าง 1,500 บาทเนี่ยมันให้อะไรมาค่อนข้างเยอะกว่ารุ่นธรรมดาเยอะเลยนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าส่วนต่างที่จ่ายขึ้นไปเนี่ยกับการใช้งานของผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันคุ้มมาก เราสามารถที่จะแยกแยะได้ระหว่างรุ่นธรรมดากับรุ่นที่เป็น ANC สามารถดูได้ที่ตัวข้างกล่องเขาจะเขียนว่า AirPods Active Noise Cancellation ด้านในของตัวกล่องครับก็จะไม่ได้มีอะไรแถมมาให้ในตัวกล่องก็จะมีแค่คู่มือเนาะแล้วก็แน่นอนครับเป็นตัวหูฟังนั่นเองก็ไม่ได้มีตัวสาย Type C หรือสายชาร์จอะไรมาให้แล้ว ปีนี้นะครับที่เขาผลิตตัว AirPods ออกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นธรรมดาหรือว่ารุ่น ANC เนี่ยตอนนี้พอร์ตเชื่อมต่อจะเป็น Type C ทั้งหมดแล้วครับจะไม่มีพอร์ต Lightning แล้ว เพราะฉะนั้นพอร์ต Lightning เนี่ยเขาเลิกใช้กันแล้วนะครับขณะ iPhone เลิกแล้วเนาะแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนานาหลายๆตัวของ Apple เนี่ยก็เริ่มที่จะเป็น Type C กันหมดแล้ว รูปทรงจะมีขนาดที่ผมว่าเล็กลงกว่ารุ่น Air 3 นะครับ มีความกระชับขึ้น มีความมินิมอลมากขึ้น มีความเรียบตามสไตล์ของ Apple มากขึ้น สังเกตได้เลยว่าตัวหน้ากล่องเนี่ย ถ้าโดยปกติแล้วเนี่ยจะต้องมีจุดตรงกลางที่เป็นจุดเหมือนหลอดไฟ LED แต่ว่ารุ่นนี้จะไม่มีจุดตรงกลางแล้วนะครับ แต่ถามว่ายังมีไฟอยู่ไหมเดี๋ยวเราเปิดปิดเคสปุ๊บ นี่ยังมีไฟอยู่ ซึ่งหลอด LED ตัวนี้เขาจะซ่อนอยู่ใต้ผิวของตัวพลาสติกนั่นเองนะครับ มันก็เพิ่มความหรูหรา เพิ่มความเนียนเรียบเนียนมากขึ้น ด้านหลังเนี่ยนะจากเดิมที่จะมีตัวปุ่มรีเซ็ตมาให้เนาะ ตรงนี้ตัดทิ้งออกไปแล้วนะครับ แล้วก็สามารถที่จะยังรีเซ็ตการตั้งค่าได้อยู่นะครับ เพียงแค่เราไปศึกษาเพิ่มเติมได้ที่คู่มือเขาจะบอกตำแหน่งในการแตะตรงไหนนะครับ เพื่อเป็นการรีเซ็ตนั่นเอง ด้านใต้ครับรู Type C นะ แต่สิ่งที่แตกต่างจากรุ่นธรรมดาก็คือเขาจะมีรู เห็นไหมเขาจะมีรูเพิ่มขึ้นมากมายเป็นรูลำโพงนั่นเองนะครับ ซึ่งรูลำโพงเนี่ยมันจะมีประโยชน์มากๆ เดี๋ยวผมมาอธิบายอีกทีนึงว่ารูเนี่ยใช้ทำอะไร เรื่องของการเปิดปิดฝาเคสครับนะ ก็ยังมีความหนึบ แน่นนะ แล้วก็ไม่มีการงงเงงของฝาเลย คืองานประกอบยังแน่นดีเหมือนรุ่นก่อนๆ เหมือนที่ผ่านๆมาของ Apple คือทำมาได้ดีอยู่แล้วในส่วนตรงนี้นะครับ รูปทรงของหูฟังเนี่ยมีความคล้ายรุ่นเดิมมากๆครับ แต่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับ ซึ่งถ้าไม่มาเทียบจริงๆเนี่ยเราไม่มีทางที่จะแยกออกเลยนะ การเปลี่ยนแปลงครั้งเนี้ยเวลาเราสวมใส่เข้าไปเนี่ยปุ๊บ มันกระชับมากครับ แล้วก็ไม่เจ็บหูเลย ซึ่งอันนี้ผมแปลกใจมาก เพราะว่าผมเนี่ยว่ารีวิวหูฟังมาเยอะเนาะแล้วก็ใส่หูฟังมาหลากหลายแบรนด์มากๆ แล้วผมจะพูดเสมอว่าผมเป็นคนที่ชอบใส่หูฟังทรง earbud มาก ซึ่งหูฟังทรง earbud หลาย ๆ แบรนด์นะ มันไม่ได้สวมใส่สบายแบบนี้ คือใส่แล้วรู้สึกว่าเหมือนจะหลุดหูอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ว่าหูฟังของ AirPods 4 ตัวเนี้ย เวลาเราสวมใส่เข้าไปนอกจากที่จะไม่ได้เจ็บหูแล้วอ่ะ ยังให้ความรู้สึกว่ามันกระชับแน่นหู ไม่มีอาการหลุดหรือไม่มีการเคลื่อนหรืออาการที่มันจะหลวมหลุดออกมาเลย ผมไม่รู้นะว่าหลาย ๆ คนมีความรู้สึกหรือมีความคิดเห็นเหมือนกันไหม แต่ว่าผมลองใส่แล้วผมรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะครับ อันนี้มันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถอธิบายได้ด้วยสายตาเนาะ มันต้องลองสวมใส่ดูเท่านั้นถึงจะเข้าใจว่ามันมีความแตกต่างจริงๆ ด้วยที่ผมอะ ใส่หูฟังมาเรียกว่าหลากหลายมาก แล้วก็รีวิวหูฟังมานับไม่ถ้วนเลยจากหลายๆแบรนด์ ในเรื่องของการสวมใส่กับราคาเนี้ยมันก็เหมาะสมกันนะ ก็เข้าใจแหละว่าราคานี้มันก็ต้องทำมาออกมาได้ดีเนาะ ทีนี้ตัวหูฟังสังเกตดูว่าหูฟังเนี่ยเขายังมีก้านอยู่ใช่ไหม การบีบของก้านเนี่ยแน่นอนล่ะ เราสามารถที่จะบีบเพื่อสั่งคำสั่งต่างๆนานาได้ เช่นเรื่องของการเล่นเพลง เรื่องของการหยุดเพลง เรื่องของการเปลี่ยนเพลงถัดไป เล่นเพลงก่อนหน้าเนาะ แล้วก็บีบค้างเพื่อเป็นการเรียก Siri นั่นเอง หรือว่าเราเนี่ยจะสามารถเข้าไปตั้งค่า setting ในตัว iPhone ของเราได้ มันจะมีการตั้งค่าของ AirPods โดยเฉพาะเนาะ ให้เลือก Custom การ Control สามารถเลือกเป็น Siri ก็ได้ เลือกเป็นการเปลี่ยนโหมดของ ANC ก็ได้ ซึ่งตรงนี้ถือว่าทำได้ดี แต่ว่าติดอยู่แค่เล็กน้อยเท่านั้นเองในเรื่องของการเลื่อนเนาะ ถ้าเกิดว่ามันสามารถที่จะเลื่อนแป้นได้ในการเพิ่มลดเสียงได้เนี่ย มันจะดีมากนะครับ คือมันทำไม่ได้เหมือนรุ่น Pro ซึ่งตรงนี้ผมคาดหวังว่าในอนาคตจะอัปเดตซอฟต์แวร์อัปเกรดตรงนี้ให้นะครับ แต่ว่าก็พอจะเข้าใจได้เนาะว่าเขาคงจะกักบางอย่างเนี่ยไว้ให้ตัวรุ่น Pro นะ ถ้าใส่มาให้ก็คงจะแบบ perfect เลยนะครับสำหรับคนที่ชอบหูฟังทรง earbud เนาะ แล้วก็หูฟังตัวนี้ครับเขาก็ยังมีตัวการ detect การสวมใส่ ก็เวลาเราถอดหูฟังออกมาเนี่ยมันก็จะหยุดเพลง แต่ถ้าเราใส่หูฟังเข้าไปก็จะเป็นการเล่นเพลง ซึ่งเดิมทีอ่ะมันจะเป็นการ detect skin เนาะคือการสัมผัสกับตัวเนื้อผิวเราที่มันมีไฟฟ้าสถิตเนี่ยมันก็จะตรวจจับได้ว่าเราเนี่ยสวมใส่อยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สวมใส่เราดึงออกมาปุ๊บเนี่ยแล้วมือเราไปจับไปโดนเซ็นเซอร์ มันก็อาจจะทำให้เข้าใจผิดว่าเราสวมใส่อยู่ อาจจะทำให้เพลงเนี่ยลั่นออกมาได้ ซึ่งตรงเนี้ยเขาก็เลยเปลี่ยนจากการ detect skin เป็นเซนเซอร์ optical แทนนะครับ ซึ่ง optical มันก็จะมีความแม่นยำมากกว่าตรงนี้เนาะ ความผิดพลาดคลาดเคลื่อนก็จะน้อยลงด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาปรับปรุงมา ส่วนในแง่ของการฟังเพลงอันนี้ก็ต้องพูดกันตามตรงเนาะว่าหูฟังของ AirPods เนี่ยเขาไม่ได้ทำมาเพื่อเน้นในเรื่องของการฟังที่โดดเด่นไปในย่านใดด้านหนึ่ง character ของหูฟังของเขาของเสียงของเขาเนี่ยจะเป็นค่ากลางๆซะมากกว่านะครับ เหมาะกับการใช้งานได้หลายรูปแบบ คือเป็นหูฟังที่ดีตัวหนึ่งสำหรับหลายๆกลุ่ม segment เลย เน้นเรื่องของค่าความเป็นกลางนั่นเอง ไม่ว่าเราจะฟังเพลง ฟังพอดแคสต์ดูหนังหรือว่าแม้กระทั่งเอาไปมอนิเตอร์เสียงในเรื่องของการตัดต่อการทำเรื่องของวิดีโอ เรื่องของการจูนเสียงเพลงต่างๆนานาเนี่ยมันต้องใช้ค่าความเป็นกลาง ถ้าเกิดว่าเราใช้หูฟังที่เน้นไปในทางย่านใดย่านหนึ่งเนี่ยโอเคละหูฟังแนวนั้นจะเป็นหูฟังในแง่ของการเสพคอนเทนต์แต่ว่าหูฟังของ AirPods จะเน้นในเรื่องของการสร้างคอนเทนต์ด้วยนะครับมันก็เลยทำให้ character เสียงของเขาอาจจะไม่ได้ถูกจริตของคนที่ชอบนำไปเสพคอนเทนต์มากนะแล้วก็ถ้าเทียบกับหลายๆแบรนด์ใน rate ราคาที่ใกล้เคียงกันเนี่ยมีหลายๆแบรนด์ที่สามารถทำเรื่องของย่านเสียงเรื่องของคุณภาพเสียงเนี่ยได้โดดเด่นมากกว่านี้นะครับอันนี้ก็ต้องบอกไว้เนาะมันคนละจุดประสงค์กันบางคนไม่ได้ซีเรียสมากขอแค่สวมใส่สบายสามารถฟังได้สบายๆเนาะก็ถือว่าตัว AirPods เป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากเพราะว่าตัวนี้สามารถที่จะฟังได้หลากหลายแนวแล้วก็เน้นฟังสบายๆอ่ะนะครับฟังได้ทุกอย่างเลยแล้วก็สวมใส่สบายได้ทั้งวันยังรองรับเรื่องของ Spatial Audio ด้วยเนาะให้เหมือนรุ่นพี่เลยอย่างรุ่น Pro เลยก็คือเราสามารถที่จะปรับตั้งค่าได้นะครับว่าอยากจะให้เสียงเนี่ยมันหมุนไปตามศีรษะของเราหรือว่าเราจะ fix ตัว outsource เสียงเนี่ยไว้ที่ใดที่หนึ่งนะครับแล้วก็เราเนี่ยสามารถที่จะหันซ้ายหันขวาแล้วได้ยินเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงจริงๆที่เรา fix ตำแหน่งไว้มันทำให้การฟังของเราเนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในคอนเสิร์ตหรือว่าอยู่ในโรงละครที่แหล่งกำเนิดเสียงเนี่ยเกิดเสียงจากทิศทางใดทิศทางหนึ่งหรืออาจจะทิศทางด้านหน้าอย่างเดียวเนี่ยก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ได้มาจากรุ่นพี่อย่างรุ่น Pro มาใส่ตัวนี้ให้ด้วย
และนี่คือเสียงไมค์จาก AirPods 4 ครับ ลองฟังเสียงดูว่าเก็บเสียงได้ดีมากน้อยแค่ไหนครับ แต่โดยส่วนตัวผมคิดว่าไมค์เขายังคมชัดเหมือนเดิมเลยตามมาตรฐานของ Apple เลย ประมาณนี้
แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ AirPods ครับ ก็คือแน่นอนเขาใช้ร่วมกับ Ecosystem ได้เนาะก็อย่างที่เราทราบกันอย่าง iPhone iPad MacBook หรืออุปกรณ์อื่นๆของ Apple เนี่ย อย่างเช่น เวลาเราดูหนังใน iPad อย่างเงี้ยแล้วเวลามีคนโทรเข้ามาใน iPhone เนี่ย มันก็สลับไปที่ iPhone แล้วก็สามารถที่จะแตะเพื่อรับสายได้ หรือว่ารับสายคุยสนทนาเสร็จปุ๊บ แล้วเราต้องการไปทำงานต่อใน MacBook อย่างเงี้ย มันก็จะสวิชหูฟังเนี่ยไปที่ MacBook เลย คือมันจะ detect ได้ว่าเราเนี่ยใช้งานตัวไหนแล้วให้ความสำคัญกับตัวไหนเป็นหลักก่อน หรือว่ามีอะไรกำลังเข้ามา มีการโทรสนทนาเข้ามาเนี่ย เขาก็จะ detect ไปที่ตัวนั้นเพื่อให้เราเนี่ยรับสายได้ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องสวิตช์เครื่องเองเลยนะครับ ตรงนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีมากๆ ตัวนี้ก็ใส่โหมด ANC การตัดเสียงรบกวนรอบข้างมาให้ในรุ่นธรรมดาแล้ว ก็คือ port มาจากตัวรุ่นพี่อย่างตัวรุ่น AirPods Pro 2 เลยนะครับ ซึ่งแน่นอนตัวนี้จะใช้ชิปประมวลผลที่เป็นรุ่น H2 ด้วยนะครับ ก็คือ port มาจากรุ่นพี่อีกนั่นแหละ จากตัวรุ่น Pro 2 การทำงานของ ANC เนี่ยยิงคลื่นความถี่ตรงข้ามกับเสียงที่จะเข้ามานะครับ เพื่อเป็นการตัดเสียงรบกวนทำให้การฟังของเราเนี่ยได้อรรถรสมากขึ้น แล้วก็ไม่มีเสียงภายนอกเข้ามารบกวน การตัดเสียงรบกวนภายนอกเนี่ยของตัวหูฟังที่เป็นทรง earbud เนี่ยไม่สามารถที่จะตัดเสียงได้ 100% เท่ากับหูฟังที่เป็นทรง in-ear อยู่แล้ว เพราะว่าหูฟังทรง in-ear เนี่ยเขาจะมีตัวยางซีลรอบๆบริเวณหูของเราเนี่ยเป็นการตัดเสียงในระดับหนึ่งอยู่แล้ว แล้วก็บวกกับ ANC เข้าไปอีก แต่ว่าตัวนี้เป็นหูฟังทรง earbud ที่มันไม่ได้มีซีลยางรอบๆรูหูของเรา เพราะฉะนั้นมันจึงไม่สามารถที่จะตัดเสียงได้ดีเท่ากับหูฟังที่เป็นทรง in-ear ถึงแม้ว่าเราจะเปิดโหมด ANC แบบเต็มที่แล้ว แต่ว่ามันก็ยังจะได้ยินเสียงรอบข้างภายนอกเนี่ยเข้ามาอยู่ดี แต่ว่ามันก็ลดเสียงรบกวนเนี่ยลงไปได้เยอะมากพอสมควร มันก็ต้องแลกกันสำหรับคนที่ชอบใส่หูฟังทรง earbud แบบนี้ แล้วอยากได้โหมด ANC ส่วนต่าง 1,500 บาทอีกอย่างหนึ่งของรุ่นธรรมดากับตัวรุ่น ANC เนาะก็คือในเรื่องของการชาร์จแบบ Wireless Charge นะครับ แน่นอนละรุ่นธรรมดากับรุ่น ANC เขาก็มีพอร์ต Type C มาให้เหมือนกันทั้งคู่นะครับ ถ้าเกิดใครที่ชาร์จพอร์ต Type C อยู่แล้ว อันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร แต่ว่าใครที่ต้องการความสะดวกสบายนะครับ ต้องการชาร์จแบบ Wireless Charge ต้องการชาร์จแบบไร้สายเนี่ย รุ่น ANC เขาจะให้ตัว Wireless Charge มาให้ ด้วยขนาดของเคสที่เขาเล็กลงกว่ารุ่นก่อนเนี่ย มันทำให้การชาร์จกับ MagSafe เนี่ยไม่ดูดติดกันนะครับ คือมันสามารถวางชาร์จได้ แต่มันไม่สามารถที่จะดูดติดนะ เพราะว่า ด้วยขนาดของเคสเนี่ยมันเล็กกว่าวงของตัว MagSafe นั่นเองนะครับเขาถึงไม่สามารถที่จะวางแม่เหล็กให้มันตรงกับตัววง MagSafe ได้ แต่ว่าเขาก็ยังมีแม่เหล็กมาให้อยู่ แต่แม่เหล็กเขาจะอยู่บริเวณตรงกลางนะครับ ตรงนี้สามารถที่จะดูดติดกับตัวแท่นชาร์จของ Apple Watch ได้บอกไว้นะครับ ซึ่งมันก็จะไม่ได้เหมือนรุ่นก่อนอย่างรุ่น Air 3 ที่ขนาดเขาใหญ่กว่านี้ และเขาสามารถดูดติดกับตัว MagSafe ได้นั่นเอง Conversation Awareness ตรงนี้สามารถที่จะไปปรับในตัวการตั้งค่าได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าตัวนี้เขาจะมีการลดเสียงชั่วขณะในขณะที่เราเนี่ยสนทนาเขาสัมผัสได้เลยว่าเรามีการพูดไหม มีการออกเสียงออกไปเนี่ย เหมือนเวลาเราเห็นดีเจเวลาเขาพูดแล้วเขาลดเสียงเพลงไหมแล้วพอเขาไม่ได้พูดเขาก็เพิ่มเสียงเพลงขึ้น มันจะเป็น feel ประมาณอย่างนั้นนะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีตรงที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องไปปิด หรือไม่จำเป็นต้องดึงหูออกนะครับ เราก็สามารถที่จะสวมใส่ได้ตลอดเวลา โดยที่เราก็ยังสามารถที่จะสนทนากับบุคคลภายนอกได้แบบสบายๆเลย แล้วก็ได้ยินเสียงด้วย โอเค ทีนี้กลับมาที่ตัวรูลำโพงที่เราติดกันไว้ในช่วงต้นคลิปเนาะ แน่นอนครับ ไอ้รูลำโพงเนี่ยนะ มันมีประโยชน์อะไรนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็รู้แล้วล่ะเนาะ มันคือลำโพงที่เอาไว้เตือนเสียงบีบนั่นเอง ทีนี้ในเรื่องของการใช้งาน ถ้าตามที่ Apple เขาเคลมไว้เนี่ย เขาสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องแบบไม่เปิดโหมด ANC เลยนะ รวมเคสชาร์จทั้งหมดแล้วเนี่ยอยู่ที่ 30 ชั่วโมงครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเปิดโหมด ANC ไว้ใช้งานตลอดเนี่ย จะใช้งานต่อเนื่องรวมเคสชาร์จแล้วได้ 20 ชั่วโมงนั่นเอง ก็ถือว่าค่อนข้างแตกต่างกันอย่างพอสมควรเลย เพราะว่ามันหายไป 1 ใน 3 เลย ก็ต้องยอมรับเนาะมันค่อนข้างใช้พลังงานเยอะพอสมควรในการเปิดโหมด ANC แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ซีเรียส เราไม่ได้เปิดโหมด ANC ตรงนี้ก็ใช้งานแบบทั่วๆไปถือว่าใช้งานได้ AirPods 4 ตัวนี้เนี่ยเขาทำมาเพื่อใคร ทำมาเพื่อคนที่ชอบ AirPods อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอยากได้ฟีเจอร์ฟังก์ชันรุ่นโปรแต่ไม่ได้ชอบใส่หูฟังทรง in-ear ตอนนี้เขาทำมาให้แล้วนะครับ เป็นทรงแบบ earbud แบบนี้นะ แล้วก็สามารถที่จะใช้ฟังก์ชันฟีเจอร์ได้เหมือนรุ่นโปรเลย ถึงแม้ว่าประสิทธิภาพบางอย่างอาจจะไม่ได้เทียบเท่ารุ่นโปร แต่ผมเชื่อว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันเพียงพอมากๆกับราคาที่เปิดตัวมาได้ถูกกว่ารุ่นที่แล้วพอสมควรเลย ในราคา 6,490 บาท ผมก็เลยมองว่าปีนี้เป็นปีที่ใครที่ชอบหูฟังรุ่นซีรีส์ AirPods ธรรมดาเนี่ยน่าจะรอคอยตัวนี้อยู่ ส่วนต่างที่เพิ่มขึ้น 1,500 บาทเนี่ย แล้วคุณได้ทั้งลำโพง คุณได้ทั้งเคสชาร์จ คุณได้ทั้ง ANC การตัดเสียงต่างๆนานา มันคุ้มที่จะเพิ่มนะในส่วนตัวของผมนะมันได้ฟังก์ชันหลายอย่างเลยฝากไปด้วยเนาะถ้าใครที่สนใจตัว AirPods 4 ตอนนี้ทาง Apple หรือช็อปต่างๆนานาเขาก็มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ก็ถือว่าผมได้มาเล่าประสบการณ์ในการใช้งานของ AirPods นะครับว่ามันยอดเยี่ยมขนาดไหนในแง่ของประสิทธิภาพเสียงอาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนักแต่ว่าถ้าใครที่ใช้ Ecosystem ใช้ iPhone อยู่แล้วใช้ Mac ใช้ iPad อยู่แล้วยังไง AirPods ก็เป็นตัวเลือกที่ดีตัวหนึ่งเลยลองมาจากรุ่นโปรนะครับก็ฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับวันนี้ผมและ AirPods 4 ต้องขอกราบลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ